สวัสดีค่ะกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะวันนี้ดาสตอรี่วันนี้มี meeting คลับสวดมนต์ก่อนนอนครั้งที่ เจ็ด นะคะ อยู่ที่วัดปากน้ำภาษีเจริญค่ะ ตอนนี้กำลังเตรียมถวายพระทหารซึ่งวันนี้กลุ่มพวกเรานะคะ เป็นเจ้าภาพเมนูน้ำตกหมูสุดแซ่บนั่นเองนะคะ มูลค่า สามพัน บาทค่ะ แล้วก็เราก็จะมีสวดพระอภิธรรมตอนบ่ายด้วยนะคะ ช่วงเวลาประมาณบ่ายสองก็จะมีถวายปัจจัยพระสวดอภิธรรมเก้ารูปนะคะ แล้วก็จะมีกิจกรรมงานบุญ happy ดีดาตลอดทั้งทริปเลยนะคะ ก็ใครสนใจมาร่วมกิจกรรมดูหน้าโปรไฟล์ TikTok แล้วก็ดูประมวลภาพคลิปนี้ได้เลยค่ะ นี่พ่อแม่หนูเอง
เย้
ยังมาไม่ครบนะคะ
อันนี้ญาติธรรมนะคะ
ใช่
แล้วก็อันนี้แม่หนูเอง อุ้ย
เอออะไรอ่ะ
<laughs> อะไรอะแถมนิดนึง
ถ่ายคนถ่ายด้วย แล้วก็เขาคนนี้ค่ะ
อ๋อ
เฮ้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณที่มานะคะ
สวยงามอนุโมทนาบุญ
สาธุ
หลังจากเราถ่ายภาพรวมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเวียนประทักษิณรอบพระบรมสารีริกธาตุกันค่ะ
น่ารักกันปุยมุ้ย นี่คือภารกิจนะคะ ที่สนุกสนานกันทุกรอบนะคะ คือเราจะมาเบียดลิฟต์ด้วยกันตลอดเอาออกแล้วจ้าเชิญจ้าขนาดออกแล้วยังไม่ให้ออกออกเลย สนุกสนานนะกำลังใจให้คุณแม่นะคะนี่ ในขณะที่แม่หนูเดินปุ๊บเหมือนเลย สาธุอ่ะค่อยๆประเคนสาธุสาธุสาธุ ปลื้มค่ะสาธุเดี๋ยวไปรับพรกันต่อที่กรวดน้ำกันครับผม
และท้ายสุดนี้คณะสงฆ์ได้รับพัฒนามาสวดพระอภิธรรมในวันนี้ ก็ขอตั้งกัลยาณจิตอำนวยอวยพร โดยขออาราธนานะคุณพระศรีรัตนตรัย พร้อมด้วยอำนาจบารมีธรรมของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระมงคลเทพมุนีหลวงพ่อสดวัดปากน้ำและอำนาจแห่งกตัญญูกตเวทิตาธรรมที่คณะท่านเจ้าภาพตลอดจนสาธารณชนทุกท่านได้ร่วมกันบำเพ็ญในวันนี้ ทั้งหมดนั้นขอจงร่วมพัฒนาเป็นตบะเดชะพลวะปัจจัยส่งผลดลบันดาลให้คณะท่านเจ้าภาพตลอดจนสาธุชนทุกท่าน จงปราศจากซึ่งสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัย สัพพอุบัติอันตรายนานาประการ และขอให้เจริญด้วยจตุรพิธพรชัย คืออายุมีอายุยิ่งยืนนาน วันนะมีผิวพรรณที่ผ่องใส สุขะมีความสุขกายและสบายใจ พระมีพลานามัยที่สมบูรณ์ เจริญงอกงามไพบูลย์ในหน้าที่การงานด้วยกันทุกท่าน เออ
สาธุ นี้นะคะทุกคนอ่ะโบกมือกล้องหน่อยเย่นะคะ เดินทางมาจากหนองจอกนะคะนนทบุรีข้ามซีกโลกเลยเพื่อมาร่วมกิจกรรมกับเราเนาะ
นนท์ไปมีนบุรีแล้วกลับมานี่ต่อ
เออสู้ชีวิตมากแต่ชีวิตอย่าสู้กลับนะคะ นี่ดูคุณลูกชายสิคะปลาบปลื้มมากเลยกับการให้อาหารปลานะคะ
ดิฉันได้รูปแล้วคุณแม่ดิฉันไป
นี่คุณ อ่ะคุณแม่คุณไปไหนกันคะ
คุณแม่คะ
คุณแม่คะนี่ครอบครัวนี้ก็มาจากฉะเชิงเทรานะคะอนุโมทนาบุญกับคุณแม่ด้วย เย่ดีใจจัง และนี่พ่อแม่หนูเองนะคะ อันนี้น้องโจปิยะนะคะบ้านใกล้แต่ว่าดีใจที่ว่างมาได้นะคะผมอ่าใครอยากจะประทับใจแล้วก็ได้ปลื้มกับกิจกรรมอะไรเบิกเบิกบานบุญแบบนี้นะคะ ดูหน้าโปรไฟล์ TikTok แล้วคะเราจัดทุกวันเสาร์ที่สองของเดือนค่ะ บ๊ายบาย เย่